สวัสดีครับพี่น้องนะครับมาเจอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับกับ ช่องนะครับแสนสบายนะครับพระใหม่นะครับยอดนิยมนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมก็มีนะครับ เหรียญนะครับรวยปลดหนี้นะครับผม รวยปลดหนี้นะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับมูลนิธิวัดห้วยด้วนนะครับผมนะเป็นเหรียญมูลนิธินะครับ นะเหรียญปี 2565 นะครับผม นะ เป็นเหรียญจำปีนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับมา รีวิวให้พี่น้องเฮานะครับได้ รับชมนะครับหรือว่าท่านใดนะครับสนใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้ คลิปนะครับผมสิมาส่ง ลิงก์ ไลน์นะครับให้ พี่น้องได้ทักเข้ามาสอบถามนะครับผม นะครับ ก่อนสิไปติดตามกันนะครับก่อนสิไปรับชมกันนะครับฝากพี่น้องนะครับกด ไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับให้กับทางช่องแสนสบายนะครับ พระใหม่ยอดนิยมนะครับ เพื่อนะครับเป็นกำลังใจนะครับในการ ทำคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเฮา นะครับได้รับชมนะครับหรือว่ารีวิวพระให้พี่น้องเฮาได้รับชมนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับนะ ก่อนสิมาเว้าถึง เหรียญนะครับ จำปีนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับผม นะครับก่อนสิมาลงรายละเอียดกันนะครับ นะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับปลุกเสกไปนะครับ ปลุกเสกไปเมื่อวันที่8นะครับ วันที่8เมษายนนะครับ นะพ.ศ. 2565นะครับพี่น้อง นะ จัดสร้างหน่อยนะครับนะ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับนักสะสมเหรียญ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับนะของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นะ เหรียญจำปีนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ สิเป็น ทรงนี้นะครับนะ ลงยา นะครับ มีหลายสีหลายรุ่นนะครับ นะให้พี่น้องนะครับได้ เก็บสะสมกันนะครับนะ ข้างหลังนะครับผมนะก่อนอื่นนะครับ ผมสิมาเว้าเรื่องยันข้างหลังให้พี่น้อง เราได้รับชมนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับมันสะท้อนแสงนะครับ เดี๋ยวหาชัดๆก่อนนะครับพี่น้อง นะผมสิมา ลงในรายละเอียดให้พี่น้องได้รับชมนะครับ นี่นะครับ ไล่ให้เบิ่ง แต่ละสีก่อนนะครับค่อยสิมาลงรายละเอียดนะครับยันหลัง นะครับให้พี่น้องเราได้รับชมว่า เป็นยันอหย่างแน่นะครับ ที่เพิ่นลงไว้นะครับ สวยทุกเหรียญนะครับพี่น้องนะครับ นี่เป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ อันนี้เนื้อทองระฆังนะครับผม จะเป็นเนื้อทองระฆังนะครับ เป็นยาแดงนะครับขอบเขียว ครับ ขอบเขียว ลงยาองค์ ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ นะครับ สวยทุกเหรียญนะครับพี่น้อง สวยทุกเหรียญจริงๆนะครับ ผมเจพี่น้อง เบิ่งไปทุกเหรียญก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมา ลงในรายละเอียดนะครับยันหลังให้พี่น้องเรา ได้รับชมนะครับ นี่นะครับความหนานะครับมิติของเหรียญนะครับ นะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับผม ยาแดงเบิดคู่องค์นะครับมียาม่วงอยู่ องค์หนึงนะครับผม อันนี้ผิวลุงนะครับพี่น้อง นี่นะครับองค์ปู่ผิวลุงนะครับ นะครับ มาเบิ่งทางหลังกันเลยนะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับ เลยนะครับ อักขระยันต์นะครับผม นะ ข้างบนนี่นะครับ ข้างบนนี่นะครับ เห็นนะครับ จะเป็นยันต์นะครับ นะโมพุทธายะนะครับเนี่ยนะ นี่นะครับ นี่ครับ นะโมพุทธายะนี่นะครับ นะ ยะธาพุทธ โมนะนี่นะครับทั้งเทิงนี่ครับ ตรงซุ่มนี่นะครับพี่น้อง กล้องบ่ค่อยซูมปานใดนะครับ นะครับ สำหรับความหมายของยันนะครับ ก นะโมพุทธายะนะครับยะธา พุทธโมนะนะครับ ความหมายก็คือ พระกุสันโธนะครับ นะเพิ่นเขียนใส่เขียนแทนนะครับธาตุน้ำหรือว่า อาโปธาตุนะครับนะ มีกำลังนะครับเท่ากับ12นะครับนะยันเทิงๆนะครับ นี่นะครับเป็นยันนะโมพุทธายะแล้วก็ อ่านกับหลังฟังนี่นะครับ มีกำลังเท่ากับ12นะครับ ใช้ในการปลุกเสก ให้เกิดพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมนะครับนะ จำไว้เด้อพี่น้องเด้อยันนะโมพุทธายะนะครับ ด้านเมตตามหานิยมนะครับ นะครับพันที่ลงไปรายละเอียดก็หลายนะครับ พี่น้องนะเอาไปคร่าวๆนะครับเนาะ นะครับ อันที่สองนี่ครับยันที่สองนี่นะครับนะ นี่คือ นี่นะครับตรงนี้นะครับ เป็นยันนะชาลิตินะครับนะ ยันนะชาลิตินะครับหัวใจพระศิวลีนะครับผม นะ พระผู้ซึ่งนะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับว่าเป็นเอกทัศน์ในทางผู้มีลาภมากนะครับนะครับ นะครับเรียกคาถานะครับนี้ว่านะครับคาถามหาลาภนะครับ คาถาพระศิวลีนี่ครับนะพระศิวลีนี่ครับนะ นะชาลิตินะครับ นะ นะครับ มา ยันที่สามนะครับยันที่สามนะครับพี่น้องมายันที่สามอยู่ข้างๆนี่นะครับนี่ นะครับนี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเหรียญนี้บ่ชัดปานใดเดี๋ยวผมเอา เหรียญที่มันชัดให้พี่น้องเราได้รับชมเนาะครับเนาะ เป็นยันที่สามนะครับนี่ สะท้อนแสงนะครับ นะครับอยู่ข้างๆนี่นะครับ นี่นะครับ นะ เป็นยันนะมะพะทะจะพะกะสะนะครับ นะ ความหมายของยันนะครับ ความหมายของยันคือนะครับธาตุสี่นะครับน้ำนะครับเมตตานะครับ นะครับเป็นน้ำเป็นเมตตานะมะคือดินนะครับนะ นะนี่คือน้ำนะครับน้ำนะครับเท่ากับเมตตา มะคือดินนะครับคงกระพันไม่หวั่นไหวนะครับ นะครับนะมะนะครับ ไซที่แท้พ่อแม่นะครับนะ พ่อแม่เรานะครับเพื่อนว่านะครับนี่ยันนี่ครับ นะพระนะครับคือไฟนะครับ ป้องภัยนะครับ ป้อง ภัยป้องผ่องอุบาทนะครับนะ ครับ ทะนะครับทะคือลมนะครับแคล้วคลาดอำนาจนะครับอำนาจเรานะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะ มายันที่สี่นะครับนะครับอยู่ตรงกลางนะครับนี่นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับพี่น้อง นะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับนะ ครับ จตุโรบังเกิดทรัพย์นะครับ จตุโรบังเกิดทรัพย์นะครับพี่น้องนะ เป็นยันต์นะครับที่ใส่ครอบจักรวาลนะครับ มีนะครับ การนำไปใส่นะครับหลากหลายนะครับ เช่นนำไปประกอบนะครับในยันต์ โสรสมงคลนะครับ ลงบทอาวุธนะครับ และ ข้าวของเครื่องใส่ต่างๆนะครับ ลง ศิลาฤกษ์นะครับ ลงเสาเอก นะครับพี่น้องนะครับสำหรับยันต์ นี่นะครับ สำหรับยันต์นะครับจตุโลบังเกิดทรัพย์นะครับ ตรงกลางนะครับ กล้องมันซูมกันพี่น้องเนาะ นี่นะครับที่เป็นตัวเลขนี่นะครับ ตรงกลางนี่นะครับนะ ตรงกลางนะครับจะเป็นตัวเลขนะครับ ตัวเลขนะครับ ล้อมรอบด้วยอักขระนะครับ นิยมลงในแผ่นโลหะทองนาคเงินนะครับ ทองแดงนะครับ เมื่อลงอักขระ ตามตำราแล้วนะครับ นี่นะครับ จะนมัสการหรือเสกด้วยคาถา108นะครับ108จบนะครับ คร่าวๆนะครับพี่น้องนะครับนะ พุทธคุณนะครับเป็นด้านนะครับเจริญด้วยโภคทรัพย์นะครับ เรียกทรัพย์นะครับให้ไหลมานะครับ รักษาทรัพย์สมบัติ นะครับ เยือกเย็นทรงตัวนะครับเนาะยันนี่นะครับเนาะ นี่นะครับทั้งหมดทั้งมวลเป็น4ยันนะครับผมเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็น4ยันนะครับนะ ซิมีนะครับสลัก ซื้อนะครับหลวงปู่พัดนะครับ หลวงปู่พัดอยู่ตรงนี้นะครับผม หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับนะ มูลนิธินะครับวัดห้วยด้วนนะครับนะ นี่นะครับ คร่าวๆนะครับนะ คร่าวๆนะครับเหรียญรวยปลดหนี้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับผมนะ นะครับสำหรับนะครับคลิปนี้นะครับก็เห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็ กดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับให้กับทางช่องแสนสบายนะครับ พาใหม่ยอดนิยมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปใหม่ๆนะครับออกมาให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับครับสุดท้ายนี้นะครับก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ พอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะนะครับ สวัสดีครับ เจอกันได้คลิปหน้าครับพี่น้อง